ญาติโยมผู้ที่มาในวันพระวันธรรมสวนะ นะวันพระใหญ่นี้นะแล้วก็ได้ ผู้ที่ได้รับชมรับฟังนะจากทางเทปทางวิดีโอนะจากทางบ้านนะจากสื่อไหนก็ นะ ขออนุโมทนาแล้วก็ขอเจริญพรนะวันนี้วันพระใหญ่ นะวันพระใหญ่ขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนเจ็ด นะ ถ้าไม่มีอธิกมาก็จะเป็นเดือนหกนะแบบหกไทยนะ นะ อย่างนี้แต่ตอนนี้เป็นเดือนเจ็ด นะ อย่างนี้ นะถือว่าเป็นวัน วิสาขบูชา นะ วันนี้เป็นวันสำคัญนะอย่างที่เทศไปตอนเช้า กันหนึ่งแล้วนะ คร่าวๆนะ อันนี้บางทีเราจะต้องมาลงรายละเอียดอีกสักนิดหนึ่ง นะว่าวันนี้เป็นวันสำคัญอย่างไร ทราบป่ะ วันสำคัญอย่างไรสามอย่าง นะ เกิดนะวนมาตรงกันใช่หนึ่งคือวันประสูติสอง ตรัสรู้สาม เออขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะเป็น วันเดียวกัน นะแต่คนละปีนะคนละปีคนละพศ นะแต่วนมาตรงกับวันเดียวกัน นะ คือวันเพ็ญเดือนหกขึ้นสิบห้าค่ำเนี่ยเดือนหก นะ วันประสูตินะ ตอนนั้นก็จะเป็นนะสิทธัตถกุมารเนาะ เราเรียกเจ้าชายสิทธัตถะยังไม่เป็นพุทธเจ้านะ นะเอามือลงได้ นะยังไม่เป็นพุทธเจ้านะเกิดมานะถ้าเราบอกว่าเคยได้ได้ได้รับฟัง นะสิทธัตถกุมารออกมาเนี่ย บอกเดินได้เดินเก้าไอ้เจ็ดเก้า นะ เวลาเขาเรียกว่า ตีอุบายธรรมออกมาก็ ออกมาทางหลายอย่าง บางคนก็นะ บอกว่าอาจจะเป็นผู้ที่ประกาศ พระธรรมไปทางเจ็ดแคว้นเลย นะ แล้วก็จะมีสหชาติทั้งเจ็ด นะเกิดมาพร้อมท่าน เออสมเด็จพระสังฆราชนะ นะนี่ที่องค์ปัจจุบันเนี่ยท่านใช้โอวาทธรรม ในวันวิสาขบูชา เอาไว้ นะก็เหมือนกันก็คือเนี่ยตอนประสูติเนี่ย ท่านก็พูดเรื่องของ อ ออกมาแล้วเดินเจ็ดเก้า แต่นี้ให้เป็นธรรมะ คืออะไรทราบป่ะ โพชฌงค์เจ็ดประการ โพชฌงค์เจ็ดประการ นี่ความหมายอันนี้ นะ องค์ของการตรัสรู้ ถ้าเรามองเป็นเรื่องของธรรมะนี่อันนี้ใช้ได้ผลแน่นอน มีอะไรบ้างทราบเปล่าเจ็ดอย่าง โพชฌงค์เจ็ดองค์ของการตรัสรู้ เอาตัวย่อนะเอาคาถาไปท่อง สัทธวิปิปะสะอุ เจ็ดคำถ้าเรามองโบราณเนี่ย ฉลาดฉลาดคืออะไรเอาหัวมาหัวเหมือนหัวใจ สะนี่คืออะไรทราบไหม สะก็คือสติ ใครไม่ทราบจดไว้ นะสติตัวแรกเลย นะสติก็บอกแล้วระลึกได้ นี่องค์ของการตรัสรู้นะ นะ ถ้าใครจะไปมรรคผลนิพพานนี่ก็นะโพชฌงค์เจ็ด นะอยู่ในองค์นี้แหละ แต่ถ้าใครเป็นพุทธเจ้าก็สัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้นะชอบโดยพระองค์เอง แต่ถ้าใคร นะไม่อยากเป็นพุทธเจ้าแต่อยากนิพพาน ก็ นิพพานด้วยพระธรรมคำสั่งสอนพุทธเจ้า นะนี่อย่างนี้ สติตัวแรกสสติระลึกรู้ตามความเป็นจริง นะสติต้องเป็นสติสัมมาทิฏฐิ นะ เห็นถูกเห็นต้องเห็นควรสติละตัวนี้มันสำคัญก็ที่เราฝึกเนี่ยแหละ ระลึกรู้ตัว นะสติ นะ สติมา อะไรก็ดี อืม <laughs> นะสะทะตัวที่สอง ก็คงไม่ลงรายละเอียดมากเดี๋ยวพูดยาว นะแต่ให้เรารู้หลัก นะ ว่ามีความสำคัญอย่างไรบ้าง ทะนี่อะไรธรรมวิจยะ นะพิจารณาธรรม เนี่ยก็ดูกายดูใจไงกลับเข้ามาดูกายดูใจตัว นะของหมดที่โยมกำหนดนี่แหละ พองพองน้อยมันพองยังไงมันยุบยังไง อาการเคลื่อนออกยุบเข้า ปวด ทุกเวทนาเกิดจากความปวดเนี่ยเห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงดับลงไปได้นี่ก็ได้เห็นไตรลักษณ์ เห็นการเกิดดับของรูปนามอย่างนี้เป็นต้น นะให้เห็นตามความเป็นจริงนี่เรียกปัญญาเกิดความรู้เกิดนะความรู้เกิดจากความความจริง นะโยมกินข้าวอิ่มขึ้นมาเนี่ย โยมต้องมานั่งนั่งนึกไหมว่าอ๋อมันอิ่มอย่างนี้อิ่มอย่างนั้นต้องนั่งนึกไหม เต็มท้องมันก็อิ่มอ่ะโยมก็รู้แล้ว เข้าใจอย่างนี้คือผล ผลที่โยมกินกินไม่เลิกกินจนมันนะให้ผลคือความอิ่ม อ๋อเลยโอ้อิ่มแล้ว คงไม่มีใครหิวตลอดนะไม่มีคำว่าอิ่ม นะอย่างนี้เป็นต้น นะสัทธวิ อืม นะ สัทธวิ วิปิปะสะอุ วิริยะคือความเพียร นะต้องมีความเพียร ความเพียรไม่มีก็ไม่ต้องพูดแล้วอย่างอื่นไม่ต้องไปพูดแล้วถูกว่า อืม คนเรางานจะสำเร็จได้มันต้องมีความเพียร สัทธวิ ปิ มีปิติ ปีติก็อิ่มเอิบเบิกบาน เบิกบานใจ เวลาปฏิบัติไป นะ มีเขาเรียกว่าจิตเป็นสุขจิตสงบนะอันนั้นจุดหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือปีติ นะมันอิ่มเอิบเบิกบานใจมันมีหลายหลายระดับนะ นะขึ้นอยู่ของกำลังของสมาธิด้วย นะปีติยังแยกออกมาตั้งหลายหลายขั้น นะอันนี้คงไม่ขอลึก นะ ถ้าลึกไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวยาว แต่โยมเข้าใจก่อนเพราะว่าอาตมาพูดอันนี้ในเรื่องของโพชฌงค์เจ็ด นะแต่ปิติที่ว่า เบื้องต้นพื้นฐานแบบจากสมาธิ นะเหมือนคณิกาขั้นต้นอย่างเงี้ย บางทีเราทำบุญ ถวายสังฆทานช่วยเหลือคนอื่นเราก็รู้สึกอิ่มใจอันนี้ก็ปิติในระดับหนึ่ง ต้นๆแต่ก็สะสมไปอย่างมันก็มากขึ้น สาธวิปิ ปะปัสสธิความสงบ เนาะความสงบ เขาเรียกว่ามีสติเข้าไประลึกรู้ตามความเป็นจริงด้วย สมาธิตัวนี้เกิดเป็นสัมมาสมาธิด้วย ไอตัวแรกสัมมาสตินะ ถูกต้อง ตัวต่อไปอะไร สะทะวิปิปะ สะอุเออไอตัวที่หกก็คือสมาธิ นะสมาธิก็จิตตั้งมั่น นะพอจิตตั้งมั่นก็เกิดไอตัวความสงบที่บอกไปไอตัวปัสสัทธิเนาะ พูดไปแล้วนะอุไอตัวสุดท้ายอุเบกขา นะอุเบกขา นะการวางเฉยจิตเป็นกลาง นะก็เรียกจิตบริสุทธิ์นะ นะ โลภโกรธหลงมันละแล้ววางแล้วนะจิตผ่องใสจิตบริสุทธิ์จิตเป็นกลาง นะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ไอตัวโพชฌงค์เนี่ยนะจริงๆมัน มีประโยชน์มากๆเลยองค์ของการตรัสรู้จุดหนึ่งเลย แล้วก็เป็นคาถาอีกบทหนึ่งที่เหมาะกับยุคนี้ นะสำหรับคนป่วย คนไม่สบาย อันนี้ก็แนะนำเสริม นะคือมีโรคภัยไข้เจ็บ นะมีโรคภัยไข้เจ็บ นะถ้าโยมไปสวดเนี่ยโพชฌังโคสติสังคาโตเนี่ยเขาบอกอยู่แล้วเนี่ยโพชฌงค์เจ็ดประการมีอะไร ธัมมานังวิจโยตถาวิริยังปีติ ปัสสตินะโพชฌังคาสติอะไรเขาท่องไปเลยนะแล้วเขาจะบอกเลยที่มาที่ไป สมัยนู้นพุทธกาล นะบทนี้นะรักษาการอาพาธ นะ นะหลายๆรูปเลย นะทั้งโมคโมคลา นะอย่างนี้ก็เป็น นะป่วยนะป่วยไข้ นะพระพุทธเจ้าก็ มีการให้ไปสวด นะหรือแม้แต่ตอนพระพุทธเจ้าปวดป่วยไข้เอง ให้พระจุนทะเถระจุนทะเถระมันจะมีอยู่ในบทนะ นะโยมจำได้ป่ะ นะเดี๋ยว วันนั้นเคยพูดที ท่องแปลแล้วไม่ขลัง เพราะมันอ่านก็เหมือนเรา แปลออกมาเฮ้มันก็ไม่ดูเหมือนไม่ขลังแต่จริงๆคำแปลก็คือการสรรเสริญ คุณของพระรัตนตรัยคุณของพุทธเจ้าคุณของ ธรรมะนั้นๆเนาะอันนี้มันเป็นอย่างนี้พอกำลังใจดีมันก็มีอานิสงส์ พระพุทธเจ้าป่วยก็ให้จุนทะเถระ มาสวดให้ฟังตอนอาพาธ นะประสูติอันที่สองคืออะไร ตรัสรู้นะตรัสรู้ง่ายๆเลยสรุปอริยสัจสี่ ความจริงประเสริฐสี่ประการ อริยะแปลว่าประเสริฐสัจจะคือความจริงความจริงมันประเสริฐสี่ประการธรรมะที่ใหญ่ที่สุด รอยเท้าสัตว์ทั้งหลายต้องลงในรอยเท้าช้าง ก็เปรียบเทียบถึงธรรมะข้อไหนก็แล้วแต่ต้องลงในธรรมะข้ออริยสัจสี่ทั้งหมด หนีไม่พ้น มีอะไรบ้าง เออทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะทุกข์ก็ทนได้ยาก คำแปลเลยนะทนได้ยาก นะก็ว่าไปเราทุกข์กายทุกข์ใจอะไรก็ว่าไป นะ ทุกข์กายทุกข์ใจโศกเศร้าอย่างที่โยมสวดทำวัดเย็นนะพัดพรากจากของรักของชอบก็เป็นทุกข์อันนี้เป็นเรื่องของใจ นะป่วยก็เป็นทุกข์นะทุกข์กายทุกข์ใจอย่างนี้เป็นต้น นะ สมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์ นะถ้าได้ไปอยู่ในตำราก็นะ ตัณหา นะกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ความทะยานอยากอยากได้อยากมีอยากเป็นอยากอะไรหรือไม่อยาก ในตัวนี้ก็กิเลสนั่นแหละ นะโยมจะดับทุกข์ได้โยมก็ต้องเห็นเห็นเหตุแห่งทุกข์ก่อนที่ใจเรา เหมือนตอนเนี้ยโกรธก็ได้ตัวโกรธก็ได้หรือตัวอยากก็ได้มันเกิดขึ้น นะมันทำให้เราทุกข์ใจมากเลย นะโยมเห็นไหมระลึกได้รู้ไหมสติสัมปชัญญะเราดีพอไหม ถ้าดีพอระลึกรู้นี่กำหนด นี่มาแล้วเกิดที่ไหนอะครับเกิดที่ใจเรา เหตุแห่งทุกข์เนี่ยนะมันแต่ยานอยากเห็นกิเลสนะกิเลสเกิดที่ใจโยมตั้งจิตเลย นะตอนนั้นเราตั้งจิตเล่มปีหลวงพ่อจรัญกำหนดไปอยากได้น้องอยากมีน้อง นะโกรธก็โกรธน้องการกำหนด รู้เท่าทัน นะมันเหมือน safety cut อะนะตัดไฟอะนะระลึกได้สติเข้าไปตัดรู้ นะไฟมันจะดูดไม่ดูดมันดับแล้ว นะความโกรธมันจะเพิ่มมันก็ยากแล้วมันมีตัวเข้าไปตัด พอกำลังน้ำมันมากกว่าไฟ น้ำก็ดับไฟไฟดับ นี่อย่างนี้ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะ นิโรธคือทุกข์ดับความดับทุกข์นะไอ้ทุกข์มันจะดับได้ มันก็ต้องอาศัยอะไร อาศัยตัวมรรค มรรคแปลว่าทางทางดับทุกข์เข้าใจยัง นี่สี่อย่างมันเป็นมันเป็นเหตุเป็นผลกัน โยมจะดับทุกข์ได้โยมต้องเห็นทุกข์ก่อนเห็นทุกข์แล้วจะดับทุกข์ได้ต้องดับที่อะไร เหตุมันต้นเหตุ คือสมุทัย นะ เห็นต้นเหตุมันแล้ว นะจะแก้ไขได้ต้องมีอะไรมีวิธีทางดับทุกข์ ถูกป่ะสูตรน่ะ โยมเห็นโจทย์แล้ว โอ้ก็ต้องอะไรแสดงวิธีทำ ใส่สูตรไง สูตรนี่คือมรรค มรรคแปด เคยฟังไหมหนึ่งในธรรมจักรนี่แหละไอตัวอริยสัจสี่ สัมมาทิฏฐิเคยฟังไหมเคยสวดไหมสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาญาณสติสัมมาสมาธิเนี่ยแหละ นี่คือทางดับทุกข์สัมมาทั้งแปดอย่างที่ถูกต้อง นะพอเราเห็นแล้วเหตุแห่งทุกข์อ้าวความอยากความทะยานอยากกำหนดอะไรลิ้มตีเอามรรคเข้าไปใส่คือตัวกำหนด อยากได้หนอเห็นตัวโกรธโกรธหนอเนี่ยแหละไอ้ตัวหนอที่โยมกำหนดเนี่ย คือ มรรคแปด โยมคิดว่ามีครบไหมเวลาโยมกำหนดเนี่ยอยากได้หนอ ข้อแรกสัมมาทิฏฐิ เห็นตามความเป็นจริงถูกไหมตอนนี้เราอยากได้เราก็กำหนดอะไร อยากได้หนอ กำหนดรู้เท่าทันอารมณ์เราเขาเรียกสัมมาทิฏฐิ โกรธก็โกรธหนอบางคนบอกว่าพระอาจารย์เจ้าค่ะไม่โกรธหนอได้ไหม เพราะว่าบอกโกรธหนอมันยิ่งโกรธเจ้าค่ะ บอกโอ้ยอย่างนั้นมันมิจฉาทิฏฐิเลยนะเราต้องเห็นความเป็นตามความเป็นจริงสัมมาทิฏฐิอย่าไปหลีกอย่าไปหนีมัน เดี๋ยวมันหายเรารู้ทันมันสังเกตเลย รู้ทันมัน นะเป็นไงเหมือนโจรอ่ะเรารู้ทันมันกล้าไหม กล้าไหมเออคเตสิคเตสิ ช่วงนี้กำลังฮิตโบราณก็เอาไว้ เวลา จะนอนให้ไปสวดกาบหมอนเนี่ยสวด จริงๆแปลออกมาคือรู้แล้ว ฉันรู้ทันนะรู้นะทำอะไรอยู่จะทำอะไรรู้แล้วนะ เอาคำแปล เข้าใจไหมเออ ค่ะสติเนี่ยมันอย่างนี้ เราลึกได้รู้ตัว นะเรารู้ทันมันโจรมันกลัวกิเลสมันก็กลัวอย่าไปหนีมันเข้าใจไหม นี่อย่างนี้เป็นต้น พอกำหนดไปได้ที่โกรธหนอโกรธหนออยากได้หนอ นะสุดท้ายน้ำมากกว่าไฟไฟก็ดับ อะไรเกิด นิโรธทุกดับ จิตผ่องใส เข้าใจยังไอ้นิโรธในจิตผ่องใสนี่คือจริงๆไงไอ้ความผ่องใสของจิตนี่คือ จิตบริสุทธิ์เลยละชั่วพฤติดีจิตผ่องใสคือตัวนี้ บริสุทธิ์เลยเอาจริงๆมันไม่มีบุญไม่มีบาปเลยตรงเนี้ย ไอ้ตัวนี้แหละเขาเรียกเขาเรียก จิตอะไรรู้ป่ะนะไอ้จิตนิพพาน แต่จริงๆถ้าคนเจอนะอันนี้บอกให้ฟัง นะถ้าเราเจอลมนี้เราเจอนิพพานแล้วแต่มันเป็นนิพพานชั่วขณะ นะมันเป็นเพียงชั่วขณะแต่ว่าชั่วขณะแค่เราเจอแค่ทีสองทีนี่ก็ไม่เสียชาติเกิดแล้วแต่ถ้าโยมปฏิบัติโยมเจอได้บ่อยๆทำได้บ่อยๆจากมันเป็นชั่วขณะจนกลายเป็นไง เออตลอดเลยนิพพานตลอดเลยก็คืออาศัยการฝึกไปตลอด นะอันนี้ให้เข้าใจอริยสัจสี่ นะองค์รวมโดยสรุปแล้วกันเนาะเนี่ยที่เราประพฤติปฏิบัติเลย นะอยู่ในองค์อยู่ในหลักของอริยสัจสี่ นะสุดท้ายท่าน พระพุทธเจ้าปรินิพพาน นะให้ปัจฉิมโอวาทคืออะไร ฮะ เออทราบไหม สังขาร เออของเรา นะมีความเสื่อมไปทุกขณะ ให้เราทำประโยชน์ให้เกิดแก่ตนและผู้อื่นให้ถึงพร้อม เนาะ ยังความไม่ประมาท ให้เกิดขึ้น นี่ เกิดมาแล้วต้องพัฒนาจิตของเรา นะทำประโยชน์ นะแก่ตนเอง นะว่ากันไปเลยไปมรรคผลนิพพานอะไรก็ว่าอย่างน้อยก็ไปให้สุคติภูมิก่อนนะนี่ก็ฝากไว้องค์รวมโดยสรุป นะ ก็ขออนุโมทนาบุญนะกับญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรมและผู้ที่ได้รับฟังทุกท่าน นะวันนี้ก็ เดี๋ยวจะนำกล่าว นะคำบูชา วันที่ว่าเราจะเวียนเทียนวิสาขะนะถวายประทีปดอกไม้ธูปเทียนบูชา อันนี้ก็เป็นลักษณะการบูชาอย่างหนึ่ง แต่เป็นอามิสบูชา เนาะอามิสบูชา แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่เรามาประพฤติปฏิบัติเนี่ยพระพุทธเจ้ายกย่องมากกว่าคือ ปฏิบัติบูชา เนาะอันนี้สำคัญแต่ทุกอย่างเป็นองค์รวม นะก็ได้ผลได้อานิสงส์ไม่มากก็น้อย อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์อธิบายให้ฟัง นะเดี๋ยวจะได้นำกล่าวต่อไป จะได้เวียนเทียนกัน นะก็ขอรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระธรรมพระ คุณพระอุปัชฌาย์พระธรรมสิงหบุราจารย์หลวงพ่อจรัญทิตธรรมโมบุญกุศลที่ทำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขออำนวยพรให้ ญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรมที่ได้รับฟังเทปธรรมะนี้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตในหน้าที่ในการงานการเรียนการศึกษา การประพฤติปฏิบัติธรรม คิดนึกสิ่งหนึ่งประการใดประกอบด้วยบุญกุศลแล้วขอให้สิ่งนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จอนุโมทนา
สาธุ
อืม
คุกเข่าค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เราทั้งหลายถึงซึ่งพระผู้มีพระภาคพระองค์ใด ว่าเป็นที่พึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดเป็นศาสดาของเราทั้งหลายและเราทั้งหลายชอบซึ่งธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ใดพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นแลได้อุบัติแล้วในหมู่ มนุษย์ชาวอริยกะในมัชฌิมชนบทพระองค์เป็นกษัตริย์โดยพระชาติเป็นโคดมโดยพระ โคตรเป็นศากยบุตรเสด็จออกบรรพชาแล้วแต่ศากยสกุลเป็นผู้ตรัสรู้พร้อมเฉพาะแล้ว ซึ่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณในโลกถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเป็นผู้เสด็จไปแล้ว ด้วยดีเป็นผู้รู้แจ้งโลกเป็นสารถีผู้ฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้ อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเป็นผู้มีโชคโดยไม่ต้องสงสัยแล ควรน้อมเข้ามาใส่ตัวอานวินยูชนพึงรู้เฉพาะตน และพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น เป็นผู้ปฏิบัติดีแล้วเป็นผู้ปฏิบัติตรงแล้วเป็นผู้ปฏิบัติที่เป็นธรรมเป็นผู้ปฏิบัติสมควรได้แก่ คู่แห่งบุรุษสี่คู่ บุคคล บุรุษบุคคลแปดนี้คือพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาค เป็นผู้ควรของคำนับเป็นผู้ควรของการต้อนรับเป็นผู้ควรของ การทำบุญเป็นผู้ควรทำอัญชลีเป็นนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า พระ วิหารพระปฏิมานี้แลนักปราชญ์ได้อุทิศเฉพาะต่อพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นสร้างไว้แล้วเพื่อระลึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นด้วยทัศนะแล้วได้ความเลื่อมใสแลสังเวช บัดนี้เราทั้งหลายมาถึงการ วิสาขปูรณมี เป็นที่รู้กันว่าการนี้เป็นการที่ประสูติตรัสรู้และเสด็จปรินิพพานแห่งพระผู้มีพระภาคเจ้านั้นจึงมาประชุมกันแล้วณที่นี้ถือสักการะมีประทีปบูชาด้วยสักการะอันถือไว้แล้วอย่างไร จะทำประทักษิณซึ่งพระวิหาร ซึ่งพระปฏิมากรนี้ขอเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้าแม้เสด็จปรินิพพานนานแล้วยังปรากฏอยู่ด้วยพระคุณสมบัติอันข้าพุทธเจ้าทั้งหลายจะพึงรู้โดยความเป็นอตีตารมณ์จงทรงรับซึ่งเครื่องสักการะอันข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายถือไว้แล้วนี้ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายตลอดกาลนานเทอญสาธุ